ลุงดิด แกขายส้มตำไก่ย่างแถวปากซอย ได้เล่าประสบการณ์หลอนๆให้ฟังว่า ตอนที่แกยังอยู่ต่างจังหวัดเมื่อประมาณ30กว่าปีก่อน ที่หมู่บ้านในยุคนั้น ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง มีเพียงเหล่าตะเกียงและเทียนกระป๋องที่พอจะให้แสงสว่างในยามค่ำคืน บางบ้านบางหลังที่พอจะมีเงินอยู่บ้างก็จะมีวิทยุไว้คอยฟังข่าวและละครบรรยายให้พอนึกมโนภาพเป็นสิ่งบันเทิงเล็กๆที่พอจะหาได้ในสมัยนั้น ส่วนภาพยนตร์หรือหนังกลางแปลง ลุงดิดบอกว่าปีหนึ่งหรือ2 ปีถึงจะมีโอกาสได้ดู จนกระทั่งวันหนึ่งได้มาถึง หลังนั้นมันมีหนังกลางแปลงเข้ามาฉายในหมู่บ้านข้างเคียง ซึ่งลุงดิดบอกว่างานนั้นน่าจะเป็นงานออกพรรษาเท่าที่แกจำได้ และหมู่บ้านที่ว่านั้นมันห่างออกไปประมาณ 3-4 กิโลเมตร ถ้าเดินตามทางเกวียนก็อ้อมไกลพอสมควร คนในหมู่บ้านของลุงดิด เลยมักจะพาเดินทางลัด ตัดผ่านทั้งคันนาป่าละเมาะ และเส้นทางที่ว่ามานั้น มันได้พาลุงดิด ไปพบเจอกับเรื่องผีหลอก ในเย็นวันงานเสียงดนตรีลอยมาจากหมู่บ้านที่อยู่ไกลลิบๆคอไปตามเสียงจักจั่น ทุกคนในหมู่บ้านรู้ได้ทันทีว่า นั่นคือเสียงเตรียมงานหนังกลางแปลง ทุกคนรีบจับกลุ่มก่อนจะพากันออกเดินบ้างก็พกไฟฉายเตรียมไว้ บ้างก็หอบเอาเสื่อไปปูนั่ง บ้านไหนมีจักรยานก็ปั่นอ้อมไปตามทางเกวียน ส่วนลุงดิดไม่มีจักรยานเลยต้องเดินไปกับกลุ่มชาวบ้านตามทางลัดที่จะต้องผ่านคันนาและป่าละเมาะ ท้องฟ้าส่องแสงสลัวสลัว บรรยากาศยามเย็นดูไม่ค่อยน่ากลัวนัก แต่ลุงดิดตอนนั้นบอกว่า ก็มีแอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันเพราะเคยได้ยินผู้ใหญ่ เล่าว่ามีคนเจอผีอยู่แถวนั้นบ่อยๆ เพราะสมัยก่อนเวลาฆ่ากันตายมักจะเจอศพที่ถูกนำมาทิ้งไว้ ไม่รู้มาจากคนบ้านไหนแต่ที่แน่ๆถ้าไปกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆลุงดิดบอกว่าไม่กลัว แถมหนังกลางแปลงสมัยนั้น จะฉายข้ามคืนจนฟ้าสว่างเช้าฟ้าสางถึงจะเดินกลับ ชาวบ้านต่างจับกลุ่มมองด้วยสายตาเดินกันมาก็เยอะพอสมควรครึ่งหมู่บ้านก็ว่าได้ ทั้งลูกเล็กเด็กแดงต่างก็เดินเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบคุยกันเจี๊ยวจ้าวด้วยความตื่นเต้น จนเดินมาถึงตรงลำห้วยเล็กๆที่มันจะมีสะพานไม้ที่เดินข้ามได้ทีละคน ตอนนั้นลุงดิดแกบอกว่าพอข้ามไปอีกฝั่งก็จะเป็นแนวป่าละเมาะ ไม่รกมาก ส่วนมากก็จะเป็นพวกต้นยางนา กอไผ่ขึ้นเป็นแนว สลับกับป่าโป่งโล่งเตียน กับพุ่มไม้เตี้ยของต้นสแกนา มีทางเล็กๆที่ดูเตียนๆ แต่ก่อนจะเดินเข้าไปในแนวป่าละเมาะ ลุงดิดแกได้สังเกตเห็น เป็นของพวกเซ่นไหว้ วางอยู่ตามข้างทางพุ่มไม้ ใส่ทั้งกระทงต้นกล้วย หรือวางไว้กองๆกับพื้น มีทั้งอาหารคาวหวาน บุหรี่ยาเส้น หมากพลู พร้อมร่องรอยธูปเทียน ตอนนั้นแกก็ได้แต่มองๆ ไม่สนใจอะไรมาก อย่างน้อยก็มีเสียงเด็กๆ เดินหยอกล้อกันไปตามทาง พอพากันเดินไปสักพัก ก็ถึงที่ฉายหนัง มันเป็นลานวัดของหมู่บ้านหมู่บ้านนั้น บรรยากาศดูคึกคักเลยทีเดียว แถมวัดก็ยังอยู่ติดชายทุ่ง ฝั่งทางที่ลุงดิดและชาวบ้านเดินมา เสียงเพลงเสียงพลุเสียงประทัด ดังไปทั่วงาน ชาวบ้านรวมทั้งลุงดิด ก็ได้จับจองที่นั่งใกล้ๆจอ ก่อนจะลุกไปเดินเล่นดูงาน ปาลูกโป่งโยนห่วง ทุกคนต่างก็สนุกสนาน จนมีช่วงหนึ่ง ลุงดิดเริ่มจะไม่ค่อยสนุกแล้ว เพราะมีพวกเด็กเจ้าถิ่น ดูท่าทางมันจะไม่ชอบแกนัก ที่ลุงดิดแกเล่นเก่งโยนอะไรก็แม่น ปาลูกดอกโยนห่วง แกได้ของรางวัลมาเยอะ ลุงดิดแกเห็นท่าไม่ดี เลยกลับไปนั่งที่เดิม ไปรวมกับเพื่อนๆในหมู่บ้านเดียวกัน รอให้หนังฉาย หนังเรื่องแรกก็เริ่มฉายในช่วงเวลา 2 ทุ่ม ท่ามกลางเสียงฮือฮาของคนที่มา หนังฉายไปได้เรื่อง2เรื่อง ก็มีประกาศจากทางฉายหนัง ว่าให้พักเข้าห้องน้ำก่อนจะเริ่มฉายในเรื่องต่อไป ด้วยความตื่นตาตื่นใจ ชอบหนังที่ฉายทุกเรื่อง กลัวจะพลาด แม้แต่ฉากเดียว ลุงดิดจึงรีบลุกออกจากกลุ่มเพื่อน เดินไปหาที่ปัสสาวะเพียงคนเดียว ระหว่างที่ลุงแกทำธุระอยู่นั้น แกไม่ได้รู้เลยว่า เด็กเจ้าถิ่นที่ตั้งใจจะเล่นงานแกกำลังแอบตามแกมา พวกมันมาพร้อมกัน5 คน จนในที่สุด ลุงดิดก็ได้เผชิญหน้ากันกับเด็กเจ้าถิ่นที่ริมทุ่ง ลุงแกไม่ได้ตั้งหลัก ก็โดนเตะเข้าที่ยอดอก จนเซถลาไปข้างหลัง เกือบที่จะล้มลงพื้น แต่โชคดีที่ยังตั้งหลักได้ทัน ไม่งั้นโดนยำเละแน่ๆ ลุงดิดแกมองหาทางหนีทีไล่ แกไปเห็นก้อนหินก้อนหนึ่ง ขนาดพอดีมือ ลุงแกไม่หล่อช้า คว้ามาแล้วก็โยนออกไป ก่อนจะโดนหนึ่งในพวกนั้นเข้าจังๆ กลุ่มพวกนั้นชะงักงัน พลอยดูเพื่อนที่โดนก้อนหิน ลุงดิดเลยได้ที ก็ออกวิ่งอย่างสุดชีวิต มุ่งหน้ากลับหมู่บ้านของตัวเอง ลืมสิ้นเรื่องผีวิญญาณ ที่เคยได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่ เจ้าถิ่นอีก4คนก็วิ่งตามมาอย่างไม่ลดละ ลุงแกวิ่งหนีตายแทบจะลืมเหน็ดเหนื่อย จนกระทั่งพวกนั้นเลิกตาม ลุงดิดโล่งอกยืนหยุดหอบอยู่ตรงชายป่าละเมาะ พอตั้งสติได้ ความกลัวพวกเด็กเจ้าถิ่นหายไป กลับเป็นความกลัวผีเข้ามาแทน ลุงดิดแกยืนชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง จะกลับไปที่งานหนังกลางแปลง หรือจะลุยป่าละเมาะกลับบ้านดี พอหันหลังไปมองทางฝั่งหมู่บ้านจัดงานก็เห็นแสงไฟฉายลิบๆพร้อมกับเสียงโวยวาย ลุงดิดรู้ได้ทันทีว่าพวกเด็กเจ้าถิ่น มันน่าจะกลับมาตามเอาคืนแกแน่ๆ เสียงกลุ่มคนเจี๊ยวจ้าวโวยวายเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ทำให้ลุงดิดไม่มีทางเลือก แกมองเข้าไปในเงาต้นไม้ถอนหายใจอยู่เฮือกใหญ่ ก่อนตัดสินใจ เดินกลับบ้านผ่านป่าละเมาะไปเพียงลำพัง ทางเดินเล็กๆเตียนๆมองเห็นเป็นแนวชัดเจนภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา ลุงดิดรู้สึกถึงอากาศที่หนาวจับใจ เดินไปพลางระแวงเหลียวซ้ายแลขวา กลัวว่าจะมีผีโผล่ออกมาระหว่างกลางทาง เสียงกิ่งไม้ดังแกลกกลากพร้อมเสียงลมพัดทิวป่าไผ่ดังอื้ออึงซูซาราวกับมีกลุ่มคนกำลังสนทนากันกลางป่า ทำเอาลุงดิดในบางครั้งใจหายใจคว่ำก่อนจะรีบเร่งฝีเท้าด้วยใจระทึก ระหว่างที่เดินท่ามกลางแสงสลัว ลุงดิดบอกได้คำเดียวว่า มันน่ากลัวมาก เด็กวัย15ที่ไม่มีคาถา หรือพระห้อยคอมาสักองค์แถมเวลาเดินนั้น มันยังเหมือนมีบางอย่างคอยจ้องมองอยู่ตลอดเวลา หรืออาจจะเป็นความคิดปรุงแต่งก็ได้ลุงดิดแกว่าอย่างนั้น พอแกเดินไปสักพัก ทางออกป่ามองเห็นอยู่ลิบๆมองเห็นเป็นแนวของสะพานที่จะข้ามกลับไปอีกฟาก ในขณะที่แกกำลังจะใจชื้น จู่ๆลุงแกก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากป่าข้างทางทำเอาแกต้องเร่งฝีเท้าเพราะไม่อีกกี่สิบเมตรก็จะพ้นแนวป่าละเมาะแล้ว เสียงลมเสียงไม้ลั่นมันดังกอกๆแก่ๆเพิ่มความกลัวและหวาดระแวง ลุงดิดพยายามไม่มองซ้ายมองขวาได้จะเดินกึ่งก้มหน้าปลอบใจตัวเองเท่าที่จะทำได้ แต่โชคชะตาเหมือนจะไม่ให้ลุงดิดออกจากป่าละเมาะไปโดยง่าย เพราะขณะที่แกกำลังเดินอยู่อย่างนั้น มันได้มีเสียงฝีเท้าที่ฟังดูแล้วมันมากกว่าหนึ่งคนกำลังเดินตามอยู่ห่างๆทำเอาขนหัวลุกขึ้นมาฉับพลัน ลุงดิดถึงกับเหงื่อตกท่ามกลางอากาศหนาวแถมความกังวลยังไม่หมดไปแค่นั้นเพราะที่ตรงเบื้องหน้าทางออกจากป่าลุงดิดแกมองเห็นคล้ายๆเป็นเหมือนกับกลุ่มคนกำลังนั่งทำอะไรกันสักอย่าง แต่ยังไม่ได้แตะตองอะไรมากนักเพราะเสียงข้างหลังก็พลอยบีบให้ลุงดิดต้องเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว เสียงพูดคุยกันไม่ได้ศัพท์จับไม่ได้ความ กลุ่มคนปริศนาที่ลุงแกกำลังเดินเข้าไปใกล้ มันเริ่มจะชัดเจนมากขึ้น เพราะจู่ๆมันก็ได้มีกลิ่นสาบสางลอยมาเข้าจมูกจนแทบสะอิดสะเอียน ลุงดิดแกถึงกับยืนชะงักงันแต่ก็หยุดได้เพียงระยะเวลาสั้นๆ เพราะจู่ๆมันได้มีลมเย็นๆคล้ายคนเป่าลมมาโดนที่ตรงท้ายทอยของแกเอาซะเย็นวาบไปทั้งตัว แกเลยกลั้นใจเดินต่อพร้อมกับคิดในใจว่ากูโดนผีหลอกเข้าแล้ว หลังจากลุงแกคิดว่าผีหลอก มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ย้ำว่าแกคิดถูกจริงๆ เพราะระหว่างที่ก้าวเดินอย่างขาสั่นๆมันก็ได้มีเสียงหัวเราะออกมาเบาๆ หัวเราะในลำคอดูชอบอกชอบใจดังแว่วมาจากทางด้านหลัง แกก็เลยออกกึ่งวิ่งกึ่งเดินให้ออกจากพื้นที่ตรงนี้อย่างไว และก็แน่นอนว่ากลุ่มคนเบื้องหน้านั้นก็น่าจะเป็นผีเช่นเดียวกับด้านหลัง จนลุงดิดมาถึงที่ทางออกใกล้ๆกับกลุ่มคนดังกล่าวลุงแกบอกมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันใกล้มากจนมองเห็น ว่ากลุ่มคนเหล่านั้นกำลังนั่งกินของไหว้ในกระทงอย่างตะกลักตะกราม แสงจันทร์สาดส่องบรรยากาศขมุกขมัวในช่วงเวลาที่แกหันไปมองราวกับเวลาได้หยุดลงเผยภาพที่มันดูน่าสยดสยอง มองเห็นกลุ่มคนที่ว่านั้น มีสีผิวหนังที่คล้ำดำ นั่งถอดเสื้อล้อมวงจับของกินเข้าปาก ทั้งยังมีกลิ่นเหม็นสาบที่มันแรงกว่าเดิม แต่ในระหว่างที่กำลังผ่านไปนั้น มันได้มีอยู่ร่างหนึ่งได้หันขวับมาสบตากับลุงดิดโดยที่หันมาแต่ส่วนหัว ลุงแกตกใจตาเบิกโพงแถมในใบหน้าอันซีดเซียว มันเป็นขอบตาที่กลวงโบ ดำลึกจนไม่เห็นลูกตาปากไม่มีฟันอ้าปากกว้างอย่างน่าสยดสยอง ในช่วงวินาทีนั้นทำเอาลุงดิดตกใจสุดขีด สติแตกเป็นที่เรียบร้อย ก่อนจะออกวิ่งแบบฟูลไทม์ร้องตะโกนลั่นว่าผีหลอก แต่ยังไม่ทันที่จะได้ข้ามสะพาน มันก็มีเสียงกระโดดน้ำดังอยู่ตุ้มใหญ่ฝั่งทางซ้ายมือราว10 เมตร และมันก็เป็นอีกครั้งที่คนหวาดระแวงไปแล้วหันขวับไปมองอย่างไม่ตั้งใจ จึงได้มองเห็นเป็นเงาคล้ายคนแต่ตัวมีขนกระโดดจากยอดกอไผ่ลอยละลิ้วลงไปในลำห้วย เห็นไม่ต่ำกว่า 3-4 เงาโดดน้ำตุ้มตามอยู่อย่างนั้น ลุงดิดที่ใจหวิวกลัวตัวสั่น กระโจนลงน้ำที่ลำห้วยว่ายน้ำอย่างไม่คิดชีวิตว่ายได้เร็วมากก่อนจะขึ้นไปอีกฝั่งแล้วออกวิ่งรวดเดียวไปจนถึงหมู่บ้านก่อนจะไปสลบเหมือดที่ใต้ถุนบ้านของตัวเอง หลังจากวันนั้นลุงดิดจับไข้นอนซมไปหลายวัน พอดีขึ้น ก็ไปอาบน้ำมนต์จากพระที่วัด เรื่องผีในป่าละเมาะแห่งนั้น ยังมีคนพูดถึงกันมาก ทั้งเรื่องของมนต์ดำผีที่ถูกปล่อยจากหมอผี หรือทั้งยังมีเรื่องเด็กที่จมน้ำตาย ลุงดิดคิดว่า ถ้าวันนั้นไม่เกิดมีเรื่องกับเด็กเจ้าถิ่นในหมู่บ้านนั้น ก็คงไม่ตัดสินใจหนีกลับก่อนในกลางดึก ทุกวันนี้ลุงดิดแก ยังรู้สึกถึงความหนาวเย็น และบรรยากาศอันน่ากลัวในค่ำคืนนั้นได้เป็นอย่างดี